รถสภาพสวยมือและขับดีสุดๆเลยค่ะ Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด วี เบนซินเกียร์ออโต้ ปี สองพันเก้า โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถที่กว้างขวางนั่งสบายและก็น่าใช้มากๆเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีม ปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ด้านหลังก็กว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ ได้เบาะสามแถวนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ หกพัน บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปค่ะ ด้านหลังก็กว้างนะคะ ขนของได้เยอะมากค่ะ เบาะแถวที่สามพับได้นะคะ สะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี เมียไซนำหน้า เอส ไอ เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ